สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะจ้ะมื้อนี้อีแหล่น้อยก็ไปตลาดคือเก่าหาของกินเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้อีแหล่น้อยก็ได้ได้ปลาคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าได้ปลานิลสองโตเนาะจ้ะเนาะไว้ให้นึ่งจ้ะเบิ่งอีแหล่น้อยเป็นตัวอีหยังกินแต่ผักเนาะจ้ะเนาะมีประโยชน์จ้ะพี่น้องจ๋ากินผักเนาะจ้ะเนาะย่อยง่ายจ้าจ้ะมื้อนี้อีแหล่น้อยนี่จ้ะข้าวกล้องเนาะจ้ะเนาะอีแหล่น้อยได้ข้าวกล้องจ้ะพี่น้องจ้าได้ข้าวกล้องมาสองถุงเนาะจ้ะเนาะเบิ่งค่ะเบิ่งกินเพื่อประโยชน์จ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะข้าวกล้องโลละสี่สิบบาทเนาะจ้ะเนาะอีแหล่น้อยก็ได้ข้าวกล้องจ้าแล้วก็ได้นี่จ้ะผลไม้เฮาช่วงนี้เอาผลไม้ตามฤดูกาลเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเห็นเพิ่นลงโพสเห็นเพิ่นลงโพสต์ขายโลละสิบบาทตัดจากสวนแต่ว่าอินมื้อนี้อีหล่าน้อยไปตลาดนัดจ้ะโลละซาวห้าบาทจ้ะพี่น้องจ้ะยี่สิบห้าบาทเนาะจ้ะเนาะก็บ่แพงจ้ะเฮาก็กินเอาแบบว่าผลไม้อิหยังถูกเฮาก็กินอันนั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ต้องไปกินแพงนำเพิ่นดอกกินตามทุนทรัพย์เฮาเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะอีหล่าน้อยก็ได้นี่จ้าผักกาดขาวจ้ะเอาไว้ทำนึ่งใส่ผักป่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋านี่จ้ะผักกาดขาวเฮาเนาะจ้ะเนาะผักอันนึงก็ได้นี่จ้ะผักกวางตุ้งผัดปูผัดผงกะหรี่เด้เนาะนะจ้ะเนาะบ่ผัดกะหรี่ละจ้ะพี่น้องจ๋าบ่กะหรี่นำเพิ่นดอกแพงนะจ้ะเนาะเฮาเอามานึ่งใส่ปลานี่ละจ้าได้สองถุงนะจ้ะเนาะลำไยก็ได้สองโลจ้ะพี่น้องจ๋าได้เป็นอาทิตย์พุ่นละจ้านี่จ้ะพระเอกของเฮานะจ้ะเนาะนี่จ้ะอีแหล่น้อยก็ได้อันนี้ละจ้ะอืมมาเบิ่งอีแหล่น้อยได้จักมัดเพิ่นขายมัดละนี่เพิ่นขายมัดละสิบบาทนะจ้ะเนาะนี่จ้ะเอามานึ่งใส่ปลาจ้ะพี่น้องจ๋าอืมจะแซ่บจะแซ่บหมดก่อนก็ได้ข่าจ้ะพี่น้องได้สองกำอันนี้กำละสิบบาทคือกันจ้ะข่าก็เหลืออยู่กำหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าอืมก็สะอาดนะพี่น้องนึ่งใส่ปลานะจ๊ะหอมหุยๆเลยนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะมาเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้อีแหล่น้อยนึ่งปลาห่อข้าวจ้ะพี่น้องจ๋าได้ปลานิลจะมาสองตัวโลละแปดสิบบาทนะจ๊ะเนาะไว้ถ้าพอดีอาทิตย์หนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะมามากินนึ่งปลากับอีแหล่น้อยจ้านี่จ้ะมื้อนี้ก็ได้แค่นี้ละจ้ะพี่น้องจ๋าก็ได้ของใช้นะจ๊ะเนาะ